เนี่ยเด็กเห็นบิดซองทันไก่จะคำแอลด้วยเลยมือใหม่มือใหม่้า้นหนาผมก็ข้าวุึนหน่วันนี้เด็กคือเข้าซ้าเอาขนาดนี้โอ้ตัวนึงเห็นแล้วึกมถึกมันถึกไล่เขากระสิกูเลยนะมีแคลมีแคลคุด ปามีแขวะน่แมนมครกันอย่างซีมเนาะอ้าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนเนาะมานี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองโตโตสารวัตรคือเก่าเนาะพี่น้องมานี่เขาก็ออกมาให้มาหน้าเนาะแล้วกาสิพากันเห็ดขวเมากิน สบายดีเลยพีสบายดียวพูดอะไรให้เบากินข้าวเอาไปเออนั่งกินซุ้มอยู่ตื่นก็ไม่กินดอกันอยู่ใกล้กันจ้าเพื่อนมันนี่อองเพื่อนออฟโอันใดทำสีตั้มแล้วมันนี่เนาะเอามุกกินดเจลูกฮะมุกกิ๊ดจะนายไปใส่หม้องน้ำพอเด้อ เดี๋ยวจะจะกินเด้อพี่น้องบันนี้ก็คือลงไปใส้มองอยู่น้องเนาะใส้มองอาป่ามากินตอนเพลินนี่นะอมองกันเลยเจยาลงน้องมัน,นมองเขาลองเอาลงเบ่งๆลงอาป่าอย่างนก่นอนอะรบ เห็ดข้าวเออจะได้นี่จสได้บลาเบุรีลงมะฮองเห็ดอันนี้ไซาบ้นนี่นี่ลูกนี่นี่นี่ดีดีด้ำเจ๊มุกกินนอ้ยมกเแกงจะเห็ดข้าวแกงกะไรโอ้ยแกงเสร็จก็ซาเอาเหเขีกระตกเนาะอาดีเด้อ ใส่ตัดเหลืหอยแล้วแหละเฮ้ยพ่นคี้พ่อมันหลุอวะนั่นหห <มา S 1> อหไ <มา S 1> รแม่คี้พ่อกระทุกน้ำผอคี้ปะมาไหมทุกเลยหรือว้ เอออเาแล้วจับแล้วป่ะลูกเอาแล้ว,เ,วลเอเวเอ,เเอทำมึงไหนบ่ตาไหนบ่ฮะไหนบ่ตายังบ่ได้่างไรเออ <c oughs> อื้อเอ้าพี่น้องมาดิเลาะลายตามแคมเนาะไอ้ป่าออกก่อนออเพราะว่าเขากลังใส่แล้วนะ โพี่น้องโอ้โหสำนักไหมว่าดิตื่นเฮนนะเฮนนะเฮนนะเต้นพวกเฟ่พวกเฟครูบบถือจะบุถือ ถืออยู่โอ้หนี่ตัวนึงเห็นแล้วแบบมันถือมันถือลายเขากระสิกูเลยนะขอเอาไปเลยลายเอาสำพอกินเออมีแต่ปลาจีนปลาจีนลายเว้ยมีแต่ปลาจีนวานนี้มีแต่ปลาจีนลายได้ปลาปากนีน่ดิปลาปาก ไงได้ปลาปากตัวนี้เดี๋ยวสิกูเลยพ่ออะไรจังนี่เอาบ่ะด้วยทีเดียวด้วยใช่กระของเอเาฮะนี่เยอะโอ้ยนี่งอมาถ่งไหมกรงมารตัวหนึ่งมารหนึ่งโชว์โชว์เอาใส่เอาใส่เอา

ไอ้ป่าเอามาอ่างเบิ้งอ่างให้กูเบิ้งเบิ้งหันเบื้งสิครบมือได้ครบมือได้เนื้อะมาเด้อจับใส่ไหมโอ้เราบ้างพ้่เม่จับใช่ให้สายป่าเลยดิเด้อต่างรตอนต่างรตอนต่างรตอนเมย์เมัน นีู่จกล่างก้อนพัลลูกวะเบิ้งจะจับจะจับนี่น้าแม่หน้าแม่ใส่เลยเลยล่างก้อนพัลลูกวะฮะโอ้ไป่าล่าดแล้วนะจ้ะเนาะเอาจับดิดิเออนี่อ่างเมย์ไว้อ่างเมย์เดี๋ยวจะโตแล้วเว้ยเดี๋ยวจะโตแล้วน่าอยู่ฮะเดี๋ยวจะโต ชามโตบ่ชามโตโอ้ชามโตนับเด้อยนับเรื่อยปลาปลาของแท้ตัวนี้ปลาเนี่ยจำนวนจันอืมงามปลามันประทามันมีแต่อยู่ต่างประเทศปลาจากปลายังเอ้าเมื่อก่อนปึ๊งกูมองก่อน ได้เจ็กโตสีโตห้าโตเนาะก่อนแล้วจำสีโตมีป่าตะมกุงม,มนันเป็นเนาะอยู่ไหนอยู่หน้าท่านห,ห้าไหมแม่นะห้ามอุชันน์่ะปาสบีนี่นะป่าอย่าง,ยงนี้ป,า,ป,ป,า,ปาเจรมี ลองเยงเบิงมันจะเป็นดไ้รสชาติม mm. ันจะ่เบอะใครเคเห็นเนนี่ปาตัวนี้พี่น้องี่ปาเจิมีแวมีแคคบดปามีแวตำุงขางในก็ได้ตำคุงยู่วคือทลาปาแดงเห็น ้ำสมสแข่งใชเปิดต้มกระเทียมกะระกทิกะนกนแกเฮ็ดใส่กบอรกิน<ๆ>น่นท,นที่ในแคมนองใชไม่นองคนเมือจะจะกินมาตอนกบกาบอะบางย่างเน่มันใส่มันอะไรมันอะไรเนเกมันเทียนเป็นอะเนาะแมลิคมบเเคม ลูกจะกินน้องลูกเหกินปิงป้าบ่ลูกเหรอเม็วฮะ้เลยอันักกระถินตัวนี้มันมีายนอยอมากินข้าวมักนพี่น้องมา ตำมะคงปีบ้าอันนี้บุชุกกินตำมะคงก่อนตำมะคงแกงกบก่อนเนาะพี่น้องอยากกินเขาแห้งแล้วมันแกรบซะแกงกบจะมันแกบมีมันเนี่ยเอ้ามันมันกบกินมันกินตอบมามามาแสบหากองเนื้อมันกระหูเนาะก็แบบก็เลย

ว่าเอาดปุ้นแล้คสลองตักมาเนี่ยมปลามาแลวติดอัดาลงนี้เลยอัดลงชิมบ้างฮะปลานะะลงซิมบ้างปลาเจะมี เ <cran> ป <aha> <c oughs> ็นไบ้งเจ็บไเป็นนไหนรสชาติแสบบ่เดือดแล้วแบได้เสนาบเลวน้น้เิ่แสบพอมอยากซมเนาะตี็อแบนี่นี่อะไรยนมาปีคือแสบเนาะเสนหนาแบบหนาแบบแลวเบิ่งให้ร้านคือซีอิ๋มน เนื้อแน่นแล้วกตกางบุมีเนาะเอเออสุดยอเเนาะโลสเสบเ่อ่ออ่าเอาอ้ย่ได้่กไปามีไเมามนใหญ่ปลาแบบ้เลยม้งปลาให้มันใหญ่่บบ้มกินอปลานี่เนื้อแน่นปลามนใหญ่ินาจังกินมั่นล้นเปมใหญ่าตัวเดียว่แ้วินาจังกินมั่นไ <c oughs> เอดเอกูมันเอาบึงซีก็เลกเบิดมันซนดอกพามาีมันเลิกเอพี่น้องมาดิกินขา้าวกินน้ำยังกะเรียบร้อยแล้วเนาะกะไปตํข้าวเมาต่ตพี่น้องมาดิ ไปต่ำพูอยู่เทียงเอเนมีเพื่อนเนาะกกมองเด้ต่ำเช็คโกกมองมีขมอมันลายอไปกันยางไปล้มอไส่แก้วก็ไปนะโมมอจะไปต่ำาพรามอได้บุงมอยางยวไปไบลูกฮะต่ำเอาใส แม่จุ้ง tầm นี่ยังงามไว้ทีมงานต่ําเข้าเมา จะกำแอลด้วยเลยบุงบ้องกัอาบน้ำเราเชื่อว่าแล้วคนนทุเห็ดเราขึ้นบ่าขึ้นเพ็ขกหแล้วเชว่าเรชอบยล้วว่าว่าเราก็ขี้ข้านนนี่นอยชนี่เล็บข้ามน้ำข่อยว่า่เบข้าแม่ฮะ เาเกอี้วเูอมันูเพาะกปวัิารด้อเใ่มปริ่เด้อภูจักวัดเล็กน้อยรุ่นนี้ผูผู้จักชาก็มีลีมเพาว่าัวนีหัอเอียยัเอ่ลีมคำว่าตั้มขู่มองกะตั้มบุเป็นจังหวะกะตั้มมือ ก้าวเดินไหนลินโอ้โหวันพอดีโคตรลงอัไหเมื่อไจะได้เมือบ่ฮะเพราะว่าคนตะกี้ประมาณเยืดหนูได้ฮัตกล้ของมึงตั้มเข่าโอ้เตะเด้อเ๊ เตะไปตะ้นเดีนี้สบายสบายก็ยังจะมาไต่ไหวะมือใหม่มื่อใหม่แต่ไม่ใช่แก้วเอาเ่อผู้ชิเปีนไปไกเด้ยยาเป็นเป็นอโอ้เจ๋เลสายยาแม่สเอาแม่ใส่กันเป็น บเป็นคอเป็นคอเป็นสนี่สคนสมัยใหม่นี่นะน่งบึีมันอะไรเามาล้วกินงคอยเป่นโยโยแม่เสียขอนมูนกันเลยออกลายเรอล่ออกลมูนก็ อืมหนขัดลายลนเป็นอะบรไงเมยดมไเนี่โอ๊ยเมัวตัวจะไปอะไใส่เขาสิค uh okay <uh ับนอนเมาใส่เลยนี่เออใส่เขาใส่ส so ิใส่ซ so ีด ไปเลยชีตัวใส่ข้าวตบเป็นอนมีขากรบเป็นไปสิเป็นมใหญ่ละตอง่าวีเป็นกบมองนี่ก็ยังดีล้วโอ้ยแฮะงการเมือเมื่อยเลยบอสเจ้าจิกน้อยจิกินมันยังมีกากเรอไหนกนี้ะกนอเจ้จบบนี่ หลราผู้หญิงนากเหมือเนาะปี่กหัวนผู้นี้เลยมาลูกออกมาเราจะถือหัวของม่องหลอบแม่จะเาไปจะบึ้น้ะแม่จะบอกเอาจะบอกมันได้ึ้นมหเออหัวมัน้พไม่คคอทั้งนาคือทั้งนาพี่ลูกมีน้ำป่าพี่วมาอยู่น้ำป่าหอไปไม่ยโตวัดไปเดี๋ยวสเวเด้อไป ตำมือซะเนาะเอาเลยเลยเอาดีดีได้ด้วยโคตรแรงตั้มเลยเสียมือไว้จะตัตำมือในแตกเลยแล้วดิมัาเชียยางนี่

ก่อนก็นานตุนีตอนีนะตายเจ็บเนี่มันซาอูเลนเปล่าเนี่ยใมันกินหนำมือยได้ยโคมันกินหนำน้องี่น้อกมาดิมีด,ดจารีบันนี้มดิดนอกอันนี้เนาะ ออมันได้กินหนำเลยพี่น้องโคบ้องก็อยากกินนนำเมือกันเมาอยันเมืดนมันเนาะมืดความมอยมันกระเพดมันก็ดังเอาหนำใส่มมนก็มีปักอกนนั่นนี่ก๊อกเครื่องปั้มไว้ แก่ย่ยแกแกังเิ่งมาชิบเงยยิ่งมาิเงยแ่ล้่าไหมอืมเล่เจ๊ีกันัง<ใ>นบลา,บากเกอ,อนี่นี่นี่นเนะีเมือยเละเขาเห็ดคายเขาเห็นนดน้ำลดจักลตำอ่ออ

เดี S <S ๋ยวม่งเจมโจบอว่าเอาน้อมีตม่ิด้ใช่เด็กห้องโ่ห้องนนี้กจักกพันล่ยางพันนอนไลยพันไล่ว่าจื่อสือน้ผไทขาพันแม่ไหเอมคือางว่ามีคนมาเนี่หหเน่เซาสก้เานเก็บลกอันนั้นต้มกินมือชานี้ กำลอยสิบาจ็ดทีไปเบิงตีเบิงอาแม่พอ่อพ่อพอพอ,พอมือ่อมือดอีกคนมาดิหมักมือใจบ่เอา้าเอาแบนมือมามโ้ฟดมือเอาีเด้ดดดอเมื่อน้ำรูเด้อแ่บบมันหมากแห้อ้โหเนืนอ สำเร็จไปลองเอาเมือ่อบันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนี่ขายเอาตัวนี้้าก็ซ้ขึ้นเออใส่กระโหกใส่กระดหูมิมันยังคือเวลาถอดมันก็จุดพูนปอยโลนี่กุ้มกระับนะพ่อเบนสิิิเน้ะนะาวบานกินพอดีนส่เผ็ดกูก เาไปเลยมามาสกินมันจ้า้านมาไพ้มม่สิยุบจงเมียวใสิจุบมายุบยุบล้แม่ลูกเดีว่างกินลายมัมันแ็งแกรกไปไเด้อเพอนี่เศราไหนจะให้ไมกินลายในไหนบ้างลายเือลายได้บ๊วยบบขดซีบยไม่ี่า สี่ให้ในนี้คุณพ่ to อ่าไงแมุ่ดคนนี้ทายหุทายเลยตัวทายเอาเลยเอากรวซ่าขึ้นมาก to eh? ็ซาขึ้นมาวนี้เห็ดคือข้าซ่าเอาเลนบ่อเลยพ่อซ่าก่อนนีกุกกำลันี่ตวยานตวยานกำอีพ่บไปวัดมืออื่นออกวัดอวัดตัวนี

เออคือขมังไว้คือขมัคือขมัเลิกว่าไปเกินองวิดีโวนี้เข้าก็นช่ไหคบรู้เรื่งสำนิเนาะคลิหนาพอกันไหมคลิปนี้ก็ขอขอบใจนอทีติดตามและชมคลิปของเราจนจบเนาะ